สวัสดีครับ ผมแอนดรูจากบริษัท HSM Machinery ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง Takamaz รุ่น XT6 CNC Lathe ที่มาพร้อมระบบป้อนงานความเร็วสูงที่เล็กที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นครับ Takamaz XT6 ปรับโฉมใหม่ด้วยดีไซน์และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขนาดเครื่องกว้างเพียง 1,105 มิลลิเมตร เล็กลงกว่ารุ่นเดิมถึง 45 มิลลิเมตร ทำให้ง่ายต่อการขนย้ายและติดตั้ง รวมถึงใช้พื้นที่ที่น้อยลง โครงสร้างเครื่องรุ่นใหม่ การสั่นสะเทือนลดน้อยลง โดยการปรับลดความสูงของ Spindle Center ลงมาอยู่ที่ 960 มิลลิเมตร ส่งผลให้ความแม่นยำในการตัดเฉือนมีความเสถียรมากขึ้น ผลการวัดค่า ความกลม ความเรียบของผิวงานให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การเคลื่อนที่ของแกน X และแกน Z มีความเร็วเพิ่มมากขึ้นถึง 50% และ 33% ตามลำดับ ความเร็วรอบของ Spindle ปรับเพิ่มได้สูงสุดที่ 5,000 รอบต่อนาที ส่งผลให้ Cycle Time ลดลง เพิ่มกำลังการผลิตได้มากขึ้น Compact Loader บนเครื่อง XT6 ที่เห็นอยู่นี้ โรงงาน Takamaz เป็นผู้ออกแบบด้วยตัวเอง ดีไซน์มีการติดตั้งกลมกลืนกับโครงสร้างของตัวเครื่อง รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างระบบป้อนงานและเครื่องจักร มีความสมดุล เสถียรและราบรื่น ความเร็วในการ Load และ Unload ชิ้นงานทำได้สูงสุดที่ 3 วินาที ใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ 7 วินาทีในการเคลื่อนที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการทำงาน Fanuc Controller รุ่นใหม่ล่าสุด 0 ITF Plus มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น 28% Input และ Output โปรแกรม โดยใช้ USB Drive ช่วยให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นและการทำงานง่ายขึ้น หน้าจอรุ่นใหม่เป็นระบบ Touchscreen และ integrate ระบบ Loader เข้ามาอยู่ในหน้าจอเดียวกัน User Friendly โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows แสดงผลการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องจักรและระบบป้อนงานอัตโนมัติ นอกจากนี้หน้าจอยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ช่วยในการทำงานให้สมบูรณ์แบบที่สุด สามารถแสดงผล Cutting โปรแกรม ประวัติการทำงานออกมาเป็นกราฟ เพื่อนำไปวิเคราะห์และปรับปรุงคุณภาพชิ้นงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน การพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักรของ Takamaz อย่างต่อเนื่อง เป็นการตอบโจทย์เทรนด์ตลาดในประเทศไทยที่ผ่านมา เนื่องจากผู้ผลิตเองที่ต้องการจะลดต้นทุนการผลิต และแก้ไขปัญหาในเรื่องของแรงงานคน รวมถึงปรับปรุงคุณภาพของชิ้นงานที่ผลิตออกมาได้มากยิ่งขึ้น หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook HSM Machinery Thailand ครับ และพบกับ solution ใหม่ๆ ในโอกาสถัดไปครับ ขอบคุณครับ